สวัสดีค่ะทุกคน ว่าจะพามาเก็บเนี่ย ปาปิโดเลมอน เนี่ย คนมาเห็นเขาก็นึกว่าต้นมะขามมะเขือเทศ มันไม่ใช่เด้อ อันนี้น่าจะสุกแล้ว เนี่ย เนี่ยโดนแมงจ้อก่อน ก่อนที่เราจะเอาใส่ถุงคลุมถุงเนาะ รอยแมงจ้อก่อนแล้ว สุกแล้ว แท้จริงเห็นเขาลูกเขานี่ใหญ่กว่านี้เนาะ โอ้ย เนี่ย เดี๋ยวข้างใน หวาน เหมือนเลมอนอะหวาน วางก่อนอันจะเก็บเฉพาะอันที่ซุกเนาะ อันนี้ก็ซุกแล้ว ที่ยังไม่ซุกจะเป็นแบบนี้ ถ้ายังไม่ซุกจะเป็นสีนี่ แล้วเราก็เอาที่มันซุกเนาะ มันซุกยัง อันนี้ยังไม่ซุก โอ้ย เห่าใครเนาะ อันนี้ก็ยังไม่ซุกเนาะ มันจะซุกอยู่สามลูก มันจะซุกอยู่สามลูก เดี๋ยว นี่ เห็นไหม อืม นี่ เลมอน รสชาติมันเลมอนอะ มันถามว่าแพงไหม ซื้อเข้ามาหน่ะแพง ไม่ใช่เม็ดนะ ไอ้ไม่ใช่ผลมันนะ ที่เอามาปลูกเนี่ย นี่เขาส่งมาน้อยๆอย่างงี้สองอัน สั่งเขาสองต้น อ่า เขาบอกว่าถ้าสา ถ้าสองต้นเขาจะห้า ห้าร้อย ถ้าต้นเดียวเนี่ยสามร้อยเนาะ ก็ซื้อมา ตายต้นหนึ่ง ต้นประมาณนี้แหละ รอดต้นหนึ่งคือต้นใหญ่มันนี่ ที่เราปลูกเองนี่ เห็นไหมเนี่ย นี่ ฉ่ำมากเลย ฉ่ำมาก ฉ่ำมากแบบนี้เลย หวาน อืม เนี่ย ข้างในไม่เป็นไรนะ อันนี้เฉยๆ อันนี้ก็ เนี่ย แต่ข้างในไม่เป็นไร